แก้ไขสัญญาณชั่วร้าย แก้ไขคำสาปแช่ง คำสาปแช่ง คือ คำพูดที่กล่าวร้ายต่อกันด้วยจิตอาฆาตพยาบาทของบุคคลที่ไม่พอใจกัน คำสาปแช่งมักจะมีอานุภาพทางร้ายสำหรับบุคคลผู้ถูกแช่ง ซึ่งบางครั้งเหตุการณ์ร้ายที่เกิดขึ้นกับผู้ถูกแช่งแก้ไขไม่หาย อาจจะเป็นเพราะคำสาปแช่งนี้ก็เป็นได้ หากเป็นเช่นนี้ควรแก้ไขดังนี้ ขออำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงกำจัดคำสาปแช่งที่ตกมาถึงตัวข้าพเจ้าให้สิ้นไป กล่าว 100 รอบติดต่อกัน 7 วัน ไม่ต้องจุดธูปเทียน ในกรณีที่เราเคยสาปแช่งผู้อื่นไว้ แล้วสำนึกผิด ให้แก้ไขดังนี้ ขออำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงกำจัดคำสาปแช่งที่ข้าพเจ้าเคยสาปแช่งต่อบุคคลอื่นไว้ให้สิ้นไป กล่าว 100 รอบ ไม่ต้องจุดธูปเทียน แก้ไขมนต์สัก มนต์สักต่างๆ ที่ได้สักไว้ตามตัว เมื่อได้อธิษฐานใช้ตามความปรารถนาของผู้สัก จะมีอานุภาพของมนต์อยู่รอบๆ ตัว ทำให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์ รอยสักที่ผ่านพิธีลงอาคมมนต์สัก จะมีผีเวท ผีอาคม แทรกสิงอยู่ในร่าง แล้วแสดงอาการผ่านตัวผู้สัก ตามแต่ว่าจะสักสัตว์อาคมชนิดใดลงบนร่างกาย อาการที่แสดงออกจึงคล้ายกับอาการของสัตว์ต่างๆ ที่ได้สักไว้ เรียกอาการที่แสดงออกมานั้นว่าของขึ้น ซึ่งคนที่สักมานั้นไม่รู้ว่าสิ่งเหล่านี้มีโทษมาก จึงได้นิยมสักกัน เมื่อเหล่าผีอาคมที่มาจากการสักได้แทรกสิงอยู่ในตัวคนเป็นเวลานาน ผีอาคมเหล่านั้นจะกระทำการสวมรอย ควบคุมคนผู้นั้นให้เป็นไปตามอำนาจของตน จะทำให้ผู้นั้นเสียความเป็นปกติของคน หรือไม่สามารถควบคุมตนเองได้ หากตายลงในขณะที่ยังไม่ได้แก้ไขมนต์สักให้มลายไป ก็จะต้องไปเกิดเป็นสัตว์อาคมชนิดนั้นๆ หรืออาจเป็นเปรตผีที่ติดวนอยู่ในอำนาจของมนต์ที่สัก ดังนั้นควรแก้ไขด้วยการอาศัยอำนาจพระรัตนตรัย โดยอธิษฐานว่า Buddho me nātho, Dhammo me nātho, Saṅgho me nātho. ขอให้อาคมมนต์สักในร่างกายของข้าพเจ้า จงมลายสิ้นไป กล่าว 100 รอบ ติดต่อกันอย่างน้อย 1 เดือน หรือจนกว่ามนต์จะมลายได้หมดสิ้น แก้ไขมนต์ของผีที่สิงอยู่ ผู้ใดก็ตามที่เคยรับวัตถุมงคล หรือผ่านพิธีปลุกเสกอย่างใดอย่างหนึ่งมา ผู้นั้นมักจะมีอานุภาพของมนต์รายล้อมตัวอยู่ มนต์เหล่านี้จะเป็นเครื่องสื่อให้เหล่าผีอาคมทั้งหลายแฝงเร้นอยู่ในตัวได้ง่าย ควรแก้ไขดังนี้ พุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ ขอให้อาคมมนต์คาถาที่ตกค้างในร่างกายของข้าพเจ้าจงมาลายสิ้นไป กล่าว 100 รอบ ทำติดต่อกัน 7 วัน ไม่ต้องจุดธูปเทียน แก้ไขนายเวร เราทุกคนมีนายเวรคอยตามก่อกวน ด้วยความแค้น ด้วยความไม่พอใจ ที่เราเคยกระทำไม่ดีต่อเขาไว้ อาจจะเป็นนายเวรที่เป็นมนุษย์ หรือเหล่าผี และผีสัตว์ต่างๆ ที่คอยวนเวียนอยู่กับสัญญาณความแค้นระหว่างเรากับเขา ซึ่งอาจจะติดตามมาจากชาติที่แล้ว หรืออาจจะเป็นนายเวรชาตินี้ก็ได้ ไม่สามารถทราบได้ว่านายเวรจะแก้แค้นเราคืนเมื่อใด ก่อนที่นายเวรจะมาถึงตัว ควรขอขมาแก้ไขและอุทิศบุญไว้ก่อน เพื่อป้องกันการก่อกวนที่จะตามมาในภายหลัง ดังนี้ ขออำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลบุญของข้าพเจ้าทั้งหมด ให้นายเวรที่มาถึงตัวข้าพเจ้า กล่าว 100 ถึง 1,000 รอบ ไม่ต้องจุดธูปเทียน นายเวรบางตนติดสัญญาความโกรธแค้นกั้นอยู่ อาจจะรับบุญจากเราไม่ได้ จึงต้องทำการขอขมานายเวรเหล่านั้นก่อน คำขอขมานายเวร ขออำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลการขอขมาของข้าพเจ้า ให้ถึงแก่เหล่านายเวรทั้งหมด ที่ก่อกวนข้าพเจ้าอยู่ในเวลานี้ บัดนี้ข้าพเจ้าขอสำนึกผิดในการกระทำส่วนที่ผิดต่อเหล่านายเวรทั้งหมด ที่ข้าพเจ้าเคยล่วงเกินและเบียดเบียนไว้ ขอเหล่านายเวรทั้งหมดจงอดโทษ จงอภัยแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด กล่าว 10 รอบขึ้นไป ทำติดต่อกัน 7 วัน วิธีแก้ไขนายเวรจากการทำแท้ง แม้ว่าบุญจะเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นมากสำหรับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว แต่ก็ยังมีเหล่าชาวทิพย์บางจำพวกที่ไม่ยอมรับบุญ ทั้งๆที่เขานั้นก็รู้อยู่ว่า บุญมีความสำคัญมากสำหรับตนเอง นั่นเป็นเพราะความโกรธแค้นที่มีนั่นเอง ความโกรธแค้นเป็นเครื่องกางกั้นทำให้เหล่าชาวทิพย์กลุ่มนี้รับบุญไม่ได้ สาเหตุของความโกรธแค้นมีหลายอย่าง เช่น ความโกรธแค้นจากที่เคยทำร้ายกันมาตั้งแต่อดีตชาติ หรือแม้ในชาติปัจจุบันที่ได้ผูกพยาบาทอาฆาตจองเวรกัน แล้วได้ตายไป สัญญาณความโกรธแค้นก็ยังฝังจิตฝังใจอยู่ จึงทำให้ชาวทิพย์เหล่านั้นตามก่อกวนมนุษย์ที่เขาโกรธแค้นไว้ ชาวทิพย์เหล่านี้ถูกเรียกว่านายเวร เพราะต้องจองเวรกันไปทุกภพทุกชาติ ถ้ายังไม่มีโอกาสทำร้าย ก็จะติดตามวนเวียนอยู่ใกล้ๆ คนที่เขาโกรธแค้นอยู่ เพื่อหาช่องทางที่จะทำร้าย ชาวทิพย์ที่ตายจากการถูกทำแท้ง จะมีความโกรธแค้นต่อแม่ผู้ทำแท้ง ซึ่งจะทำด้วยเจตนาหรือไม่ก็ตาม ความโกรธแค้นก็ยังมีอยู่ เมื่อสัญญาณความโกรธแค้นมีอยู่ เด็กที่ตายจากการถูกทำแท้ง ก็ถือว่าเป็นนายเวรของแม่ นายเวรกลุ่มนี้จะรับบุญได้ยาก หรือแทบจะรับไม่ได้เลย เพราะวางความโกรธแค้นไม่ได้ วิธีแก้ไข ก็ให้ผู้เป็นแม่ทำการขอขมานายเวรผู้เป็นลูกที่ตายจากการถูกทำแท้งก่อน จึงค่อยอุทิศบุญให้ โดยการขอขมาว่า ขออำนาจ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลการขอขมาของข้าพเจ้า ให้ถึงแก่เด็กที่ตายจากการทำแท้งของข้าพเจ้า บัดนี้ข้าพเจ้าขอสำนึกผิดในการกระทำส่วนที่ผิดต่อเด็กที่ตายจากการทำแท้งของข้าพเจ้า ให้เด็กที่ตายจากการทำแท้งของข้าพเจ้า จงอดโทษ จงอภัยแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด กล่าว10 รอบ ติดต่อกัน7 วัน ไม่ต้องจุดธูปเทียน การขอขมานี้จะช่วยให้สัญญาณการโกรธแค้นของผู้เป็นนายเวรลดลง จากนั้นจึงทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เด็กที่เป็นนายเวร เขาก็จะรับบุญจากเราได้ง่ายขึ้น เมื่อนายเวรได้รับบุญแล้ว ก็จะหยุดการก่อเวรกับเรา มีนายเวรบางจำพวกที่ตายจากการถูกทำแท้ง ไม่ยินยอมรับการขอขมา จะหาทางเข้าสิงร่างกายของคนที่เขาโกรธแค้นอยู่ เพื่อก่อกวนในร่างกาย ให้ได้รับความเจ็บปวดทรมานเหมือนที่เคยกระทำต่อกันไว้ ในขณะที่ขอขมา นายเวรกลุ่มนั้นอาจทำการควบคุมร่างกาย ทำให้เกิดอาการมึน ปวดศีรษะ คลื่นไส้ อาเจียน สั่นกระตุก เจ็บปวดตามร่างกาย หรืออาจควบคุมตัวเองไม่ได้ เมื่อเกิดอาการเช่นนี้ไม่ต้องตกใจ ให้ขอขมาไปเรื่อยๆ จนกว่าอาการจะเบาบางลง เมื่ออาการดีขึ้น ก็แสดงว่านายเวรยอมรับการขอขมาจากเรา จากนั้นให้อุทิศบุญว่า ขออำนาจ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลบุญของข้าพเจ้า ให้ถึงแก่นายเวร หรือลูกที่ตายจากการทำแท้ง ที่ก่อกวนข้าพเจ้าในเวลานี้ กล่าว 10 ถึง 100 รอบ ไม่ต้องจุดธูปเทียน เมื่อแก้ไขตามวิธีนี้แล้วยังไม่ดีขึ้น ให้ทำตามวิธีดังต่อไปนี้ ให้สละวัตถุมงคลทั้งหมดออกจากการครอบครองยึดถือ ให้เดินระลึกถึงพระรัตนตรัย วันละครึ่งชั่วโมงทุกๆวัน อ่านบทรัตนปริตร 3 ถึง 15 รอบ นิมนต์พระให้ประกาศพระปริตรตามแบบวิธีในพระไตรปิฎกเล่มที่ 16 อาตานาติยสูตร เดินท่องบทธาตุกรรมฐานสี่ทุกๆวัน หมั่นทำบุญบำเพ็ญภาวนา อุทิศส่วนบุญให้แก่วิญญาณเด็กอยู่เสมอ นรกของหญิงทำแท้ง ตัวอย่างจากพระไตรปิฎก พวกหญิงผู้รีดลูกหรือทำแท้ง ย่อมก้าวล่วงลำธารนรก อันคมแข็งดุจคมมีดโกนที่ก้าวข้ามได้แสนยาก แล้วตกไปสู่แม่น้ำเวตรณีที่ไปได้ยาก ต้นงิ้วทั้งหลายล้วนแต่เป็นเหล็ก มีหนามยาว 16 องคุลี มีกิ่งห้อยย้อยปกคลุมแม่น้ำเวตรณีที่ไปได้ยากทั้งสองฟาก สัตว์นรกเหล่านั้นมีตัวสูง 1 โยชน์ ลูกไฟที่เกิดเองแผดเผา มีเปลวไฟลุกโชนอยู่ ดุจกองไฟตั้งอยู่ที่ไกลฉะนั้น จากพระไตรปิฎกเล่มที่ 62 หน้า 178 เกี่ยวกับศาลพระภูมิ พระภูมิเจ้าที่มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ภูมิเทวดา เป็นเทวดาสถิตภาคพื้นดิน หรือที่เรียกว่าเจ้าที่เจ้าทาง ชาวพุทธบางคนให้ความเคารพนับถือ จนถึงกับสร้างศาลพระภูมิเล็กๆ แล้วทำพิธีอัญเชิญพระภูมิเจ้าที่ให้เข้าสถิตอยู่อาศัย หวังการพึ่งพาการคุ้มครองรักษาจากชาวทิพย์กลุ่มนี้ ด้วยการจัดหาของเซ่นไหว้ไปตั้งไว้ จุดธูปเทียนบูชา แล้วก็บนบานศาลกล่าวไปต่างๆนานา การกระทำอย่างนี้ ชาวพุทธบางคนแทบจะไม่รู้เลยว่า เป็นการกระทำที่ขัดกับพระรัตนตรัย ขัดกับความเป็นมงคล เพราะเป็นการบูชาสิ่งที่ไม่ควรบูชา ขัดกับหลักทิฏฐุชุกรรม หรือการทำความเห็นให้ตรง พระพุทธเจ้าทรงสอนให้บูชาชาวทิพย์กลุ่มนี้ด้วยการอุทิศบุญให้ ไม่ใช่สร้างศาลพระภูมิให้สถิตแล้วกราบไหว้เขา เมื่อผิดจากหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงไม่ควรที่ชาวพุทธจะมีศาลพระภูมิไว้กราบไหว้บูชา เพราะจะทำให้ขาดจากพระรัตนตรัยได้ ถ้าต้องการให้ภูมิเทวดามีที่อยู่อาศัย ก็ให้อุทิศบุญว่า ข้าพเจ้าขออธิษฐานถึงบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาทั้งหมด จงบังเกิดเป็นวิมานให้ถึงแก่เทวดา ผู้สถิตพื้นดินแห่งนี้ หากผู้ใดมีศาลพระภูมิอยู่ที่บ้านแล้วต้องการสละออก ควรประกาศแจ้งให้ผู้ที่อยู่ในศาลพระภูมิทราบก่อน โดยปฏิบัติดังนี้ ขออำนาจ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลสัญญาณเสียงของข้าพเจ้าในเวลานี้ ให้ถึงแก่เทวดาที่สถิตอยู่ในศาลพระภูมิ บัดนี้ข้าพเจ้าจะนำเอาศาลพระภูมิออก ขอให้เทวดาที่สถิตอยู่ในศาลพระภูมิจงรับรู้รับทราบ แล้วออกจากการสถิตที่ศาลพระภูมิเถิด ข้าพเจ้าจะอุทิศบุญให้ ประกาศบอกตามข้อความข้างต้นนี้ 3 รอบ จะกล่าวในใจหรือออกเสียงก็ได้ จากนั้นอุทิศบุญให้มากๆ ก่อนที่จะนำศาลพระภูมิออก